ทหารของข้า วันนี้เราต้องมีชัย ให้เหนือกว่าไอ้พวกทหารแก้วนพรัตน์
ฆ่ามันให้หมด
โอ้ยโอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ย
อย่าให้เหลือ
เสวยอีกสักนิดเถอะเพคะฝ่าบาท
เราไม่อยากกินอะไรแล้ว ความฝันครั้งนี้ น่ากลัวกว่าครั้งทุกครั้งที่ฝันมา
ว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
แต่จู่ๆมีสายฟ้าฟาดลงมาที่ตัวเรา จนร่างของเราขาดเป็นสองท่อน
ขอเดชะพระยามิพลเกล้าเกิดเรื่องร้ายขึ้นแล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นท่านบำเลอ
อมาตย์ชัยยะและพระชายาร่วมมือกันก่อกบฏพระเจ้าค่ะ
อยู่ไหนนี่
เสด็จพี่ เรือของต้าน้ำทะลักเข้ามาไม่ไหวแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ไหวแล้วพระเจ้าค่ะ ทางนู้นก็รั่วพระเจ้าค่ะ
ทุกคนเตรียมสละเรือ
เตรียมสละเรือเตรียมสละเรือ
พ่อช่วยเจ้าได้เพียงเท่านี้สุริยบุตร
บุกเข้าไป
จับฝ่าบาทเอาไว้
อย่านะ อย่า
พวกเราถูกพวกมันหลอกแล้ว
ฝ่าบาทเจ้าเล่ห์นะ ฆ่าพวกมันให้หมด
เฮ้ย
ฝ่าบาทคงไปได้ไม่ไกลรีบตามไปแล้ว
ไป
เราไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ไปบอกวิจิตรจินดาและพี่ราบ ให้มากู้บ้านเมืองแก้แค้นแทนเราด้วย
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ทำไมกัน ทำไมถึงทำอย่างนี้น้องรัตนวดี
ก็เพราะว่าข้า ไม่ใช่พระชายารัตนาวดี แต่ข้าคือ พระนางสุธาวดี เจ้าของวังบาดาล ที่วิจิตรจินดามันทำลายวังของข้าจนพังพินาศ
ไม่นะฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาท
<laughs>
ฝ่าบาท ท่านอำมาตย์บำเรอ
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ไม่ได้
ร่างที่ถูกไฟเผากลายเป็นเถ้าธุลี ไม่มีทางที่จะฟื้นคืนชีพกลับมาได้ ทั้งวิจิตรจินดา พ่อ และน้องของมันต้องตายตามแผนของข้า <laughs>
ฝ่าบาท
ส่วนข้าจะครอบครองนครแก้วนพลักษ์แล้วก็จะขึ้นเป็นพระราชาชัยยะกับเขาสักที <laughs>